เอฟ สามสิบห้า มาทำอะไรที่เนี่ย มาบิน วนแถวแถว ปราสาทนครวัดนะครับ เอฟ สามสิบห้า ของ ยู เอส Air Force ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว โอ้แค่เสียงก็ บาดใจแล้วนะ เขมรได้ยินเสียงนี้อาจจะ หนาวสั่น ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นไข้จับสั่นนะ <laughs> โอเค นักบินเราจะทำอะไรครับเนี่ย จะมาเอาเครื่อง ลงที่ปราสาทนครวัดใช่ไหม ลงได้ไหม ลงได้ไหม ลงด้านหน้าหรือลงด้านไหนครับ เห็นไหมครับ ปราสาทนครวัด สวยงามไหม ท่านผู้ชม เป็นภาพสามมิติด้วยนะครับ ในเกมนี้เขาสร้างภาพได้อย่าง สวยงามอลังการ งานสร้างนะครับ เอฟ สามสิบห้า ก็ มาจอดอยู่ด้านหน้า ของปราสาทนครวัดเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้มาชม เอฟ สามสิบห้า มาทำอะไรที่ นครวัดกันมารับชมกันได้เลยครับ นักบินสหรัฐ เอา เอฟ สามสิบห้า มาบินชมปราสาทนครวัดใช่ไหม มาดูสิครับว่าเขาจะมาทำอะไรที่ปราสาทนครวัดนี่ เราก็ แอบไปดูเขาหน่อยนะ เห็นไหมครับ นักบินสหรัฐอเมริกานี่เอา F สามสิบห้า มาชมปราสาทนครวัดใช่ไหม สวยงามไหมครับ สมัยก่อนนี่เป็นปราสาทของประเทศไทยเรานะครับ ปราสาทนครวัดเนี่ย แต่หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองนี่ฝรั่งเศสก็เลยยึดของเราไปซะเลย นี่ครับ จะเอาเครื่องไปจอดในปราสาทนครวัดได้เหรอ ก็เกินไปมั้งนักบินทำได้ด้วยเหรอ อเมริกาก็ทำได้ทุกอย่างครับ
ขอบคุณค่ะ